ถ้าแม่งไม่ใช่กามกูก็เลิกแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ติดอะไรมาเนี่ย
ปาก
โอ้ โหติดอะไรมาเนี่ยไอ้หนวดมันเยอะวะตุ้ย
ขี้ผง
ฮะ
ขี้ผง โอ้โหหน้าดูดิหน้าบานเลยดูคนยกหน้าบานเลย
<laughs> ไล่มาแล้วครับ33 ต่อ 10
อื้อหือ
ออกมาหัว10ไปแล้ว
หัว10 แล้ว
ไวนะ ไวแล้ว
เอาแค่สอง หนวดวุฒ หนวดวุฒ
อื้อหือ
หนวดวุฒ
มันดึงแล้ว
โอ้ยดึง
ดึงนี่กดคันเลยผมคว้ากล้องเลยล่ะ
ชึบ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 เลย
รู้เลยว่าเนี่ยมาแล้ว
นี่ครับ กามขนาดประมาณร้อยเท่าไหร่กรัม
ประมาณ130
โอเค อย่างนี้130ก็ประมาณ7ตัวโลใช่ไหม
7ตัวโล